ก็ไม่กดเลย
ถ้าอันนี้ไม่ทองก็ถือว่าสวยเลยนะ
เออ
มาทองครับ มาตาตั้งผมพร้อมจะเสี่ยงแล้วมา
ยิงแม่นด้วยเอา
เออไปดูพี่อาร์ตดีกว่าพี่อาร์ตเยอะ
เปิดแล้ว
อืม
เปิดแล้วเปิดแล้วมา หกสิบหกสิบดองไว้หกสิบ
โอ้ กด กดสิบกดสิบโลแล้ว
โอ้ น่าจะออกแล้วมั้งสิบโลก็น่าจะออกแล้ว
โอต้องหลอกแล้วมั้งเนี่ย
สิบโลออกแล้วกดเลยสิบอ่ะ
มา กดเลยนะกดเลยนะทุกคนกดเลย
ยังไงก็ออก
กดเลย
กดสิบ
สิบเลย
อืม เนี่ยกดสิบ
ว้า
เฮ้ยจะ
ไม่
ว้า
นี่ไง
ออกว่ะ
ว่วงมาว่ะ
เจ็ด
บายบาย งั้น
กด skip เลย skip เลย
นะต่อไปก็น่าจะติดแล้วแหละมันเจ็ดสิบแล้วนี่
ใช่ครั้งต่อไปผมยังติดเลยเจ็ดสิบโลผมเออผมแปดสิบโลอ่ะตีกลมๆ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบก็น่าจะติดแล้วแหละ
เออดีชิงชิวกูสี่สี่แล้ว
skip ไปเลย skip ไปเลยไม่สนใจ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเราไม่
ไม่ได้สิบโลไม่ได้
ไม่ไม่พี่ถ้าเราไม่กดตั้งแต่แรกอะมัน skip ไม่ได้
ใช่ก็ไม่กดแต่แรกสักนิดเลย
ถ้า ถ้าอันนี้ไม่ทองก็ถือว่าสวยแล้วนะ
ใช่
มาทองครับ
เออ ข้ามมาเลย
ข้ามเลย
นี่มาแล้ว
โอ้ my god ว้าว ได้แล้วน้องอยู่ละ
ออกไม่ต้องไป
มา
อาร์ตอันนี้อาร์ตก็หลุด
คิดเยอะ
ไปไปกดอาวุธไปกดอาวุธ
โลเนี่ย
อาวุธต่อ
สี่สิบโล
ไปกดอาวุธไปกดอาวุธเลย
กดสิบเลย
กดสิบเลยผมไม่สนแล้วผมกดสิบรัวๆ
กดข้ามเลย
ข้าม
กดสิบข้ามเลย
อยากได้ทำกายภาพ
มาทำไมก็ดี
เดี๋ยวหลุดมาไงวะไอ้สุโขท
มามาทำไม
ตู
มา
กดสิบ
โคร
ไงวะ
กดสิบ
มาทำไม
กดสิบแล้วข้าม กดสิบแล้วข้าม
เรียบร้อยอยู่แล้วผมเก้าสิบละ
กดสิบแล้วข้าม
มาทำไมแต่ไอ้บ้านนานนวลน้อง
กูขอแช่งเป็นดาบสั้นว่ะ
แล้วกด กดสิบแล้วข้าม
เฮ้ยเฮ้ยใครแจ้งวะ
เอ้ยเออแต่แต่ถ้าดาบสั้นออกอะแต่ถ้า
โอ้โห
ดักก็ดี
ดาบสั้นออกขึ้นมารู้เรื่องเลยนะ
ทำไมมันดาบใหญ่ในดาบทอง
ไม่พักเลย
ดาบสีน้ำเงิน
ไม่มี
ไม่มีเรียบร้อย
กูเจ็บมาละเรื่องตู้อาวุธอะ
เรียบร้อยเกม
อืม
ไม่เป็นไร
เหมือน
เราจะ
เครื่อง
งั้นก็เอาตู้อาวุธ
มา
เอาว่ะเอาว่ะเปิดอีกเปิดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวขออันนี้ก่อน
เปิดอีก
มาเรามาสิ่งที่เหลือกันนะฮะ
เออ ได้อีกสอง
ได้สอง
เอาเชือกกดผิดกดผิดกดผิด รีบ
ได้อีกสองแล้วก็ไม่ได้อีกเลย
อ้าวไม่ไม่มีให้กด
เรียบร้อย
แย่จัง
เหมือนเหมือนเราไปตัวเหมือนเราไปกดตู้เอาไอ้นี่ไงกูว่าแหละกดตู้ อ่ะเหลือนี่อีก
เอ๊ะเปิดทองออกเปิดทองออก
เอาวองอีก
เอ้า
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 อ้าวอ้าว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มาออกไอ้ตอนนี้วะ
อาวุธออกเฉย
สมพรปากสมพรปากเฉย
ทองจริงแล้วจะเป็นอาวุธ
ทองจริงแต่มันเป็นอะไรอะธนู
เป็นธนูด้วยมีตัว
ไม่มีชายก็ไม่ได้ใช้
เฮ้ยนี่ไงได้ Star Glitter ไปเปิดไปเปิดต่อไง
แต่พักหนึ่งเชี่ยตัวละครอ้าว
สมพรปาก
สมปอมปากเลยไอ้เหี้ย
อาร์ตมีตัวอะไรใช้ธนู
เปิดต่อยังเหลืออยู่เปิดต่อ
พี่ครับ
เปิดต่อเออใช่ใช่เปิดต่อเปิดต่อ
สามโล
สิบหกอันเลยอ่ะได้สามรอบอ่ะ
ทุกคนครับ
สามมันสามมันสามมัน
รอรอรอเอ้ยรอรอไอ้นี่ก่อนการก่อนตามมากดเลยกดเลยกดเลย
อ่ะ
เฮ้ยทอง
เฮ้ย
ครับ
ม่วง
เฮ้ยทองอ้าวโม
มาทำไมออกหัก
เฮ้ยทอง
ลองลอง ไม่ต้องลุ้น
ทองอ่ะ
เฮ้ยทอง
ไปคิวใครต่อไปคิวใคร
ไม่อะผมไม่เปิดตู้เนี้ยผมลองโลก
โอ้ โอ้ยหมด
นี่ไงยกยกต้องเปิดแล้วยกต้องเปิดแล้ว
ทุกคนครับ
โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันแล้วนะครับผมซึ่งขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่คลิปขับมอเตอร์ไซค์หรือการถ่ายรูปหรือการสอนถ่ายรูปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีให้แน่นอนครับหลังจากตอนนี้ครับผมเราก็ได้เรียนจบแล้วนะครับเรียนจบเทอมนี้นะฮะก็มีเวลาว่างในการตัดต่อคลิปแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวรับชมกันได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมเป็น Genshin Impact ครับผมเป็นการเปิดกาชานั่นเองนะหกสิบ ครั้งนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Like กด Share และกด subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไป เรสเดย์เจอกันครับผมแต่ลงท้ายด้วยคลิป โปรโมทของ Eula นิดนึงนะฮะรับชมได้เลยครับผมไป